เศรษฐีคนหนึ่งป่วยเป็นโรคที่บ่มีทางรักษา เขารู้สึกเสียใจและแค้นเคืองในชีวิต อีกทั้งหวาดกลัวว่าสิอยู่บนโลกนี้ได้อีกบ่โดน เขาจึงเดินทางไปพบหมอจีนท่านหนึ่ง เมื่อพบหมอทำการจับเส้นชีพจร จึงบอกกับเขาว่า โรคที่คุณเป็นอยู่นี่บ่มียาใดสามารถรักษาได้ แต่ผมสิบอกสูตรยาสามตำรับให้แก่คุณ ขอให้คุณทำตามอย่างเคร่งครัด เมื่อทำครบสูตรแล้ว จึงสิเปิดสูตรยาห่อต่อไปได้ เมื่อกลับถึงบ้าน เศรษฐีทำการเปิดตำรับยาสูตรแรก ในห่อยานั้นบ่มียาใดๆ เลย นอกจากข้อความว่า ให้คุณไปที่ชายทะเล และนอนลงบนหาดทราย 30 นาที เป็นเวลา 21 วัน ชายเศรษฐีรู้สึกฉงน แต่ก็ทำตามที่หมอบอก แต่ทว่าทุกครั้งที่เขานอนลงไปบนพื้นทราย ก็กินเวลาไปเกือบ 2 ชั่วโมงทุกๆ ครั้ง ก็เพราะเขายุ่งยากบ่เคยมีเวลาอยู่กับตัวเอง และผ่อนคลายจั่งซี้มาก่อน ครั้งนี้เขาได้นอนฟังเสียงลม เสียงคลื่น และเสียงเพลงของนกนางนวล ในวันที่ 22 เขาก็ได้แกะห่อยาสูตรที่สองเช่นกัน ข้างในมีเพียงข้อความที่เขียนว่า ให้คุณหากุ้ง หอย ปู ปลา ห้าตัว ที่เกยตื้นอยู่บนหาดคืนสู่ทะเล ทำอย่างนี้ติดต่อกัน 21 วัน แม้สิอดแปลกใจบ่ได้กับข้อความที่เห็น แต่เขาก็ยอมทำตาม ทุกๆ ครั้งที่เขานำเอากุ้ง หอย ปู ปลาคืนสู่ท้องทะเล เขารู้สึกปลื้มปีติใจเป็นอย่างยิ่ง ในวันที่ 43 เขาแกะห่อยาสูตรที่สามก็ได้พบกับข้อความที่เขียนว่า ให้คุณหากิ่งไม้มาหนึ่งกิ่ง จากนั้นให้เขียนความรู้สึกคับแค้นใจ หรือความโกรธชิงชังของคุณลงไปบนหาดทรายนั้น เมื่อเขาลงมือเขียนไปได้บ่เท่าใด คลื่นของน้ำทะเลก็สาดกลบและลบข้อความที่เขาเขียนนั้นหายไป เขาตกตะลึงและฮ้องไห้โฮออกมา เมื่อเขากลับถึงบ้าน เขารู้สึกสบายกายสบายใจเป็นอย่างยิ่ง เขารู้สึกเป็นอิสระและบ่ได้เกรงกลัวกับความตายอีกต่อไป แท้จริงนั้นที่เฮาบ่มีความสุขก็เพราะเฮาบ่ฮู้จักทำในสามสิ่งนี้ หนึ่ง พักผ่อน สอง อุทิศให้ แล้วก็สาม ปล่อยวาง